الحمد لله الكريم الوهاب إليه تبارك وتعالى الرجعى وإليه المآب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับหนึ่งในจรรยามารยาทที่ดีงามของอิสลามที่มีความประเสริฐและสูงส่งนั่นคือการนอบน้อมนั่นคือการอ่อนน้อมถ่อมตนยอมจำนนต่อความจริงเพราะว่าไม่มีบ่าวคนใดที่เขานอบน้อมยอมจำนนต่อความจริงและความถูกต้องนอกเสียจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะยกเกียรติและยกฐานะให้แก่คนคนนั้นและไม่มีบ่าวคนใดที่เขายะโสเย่อหยิ่งจองหองนอกเสียจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะลดเกียรติคนคนนั้นทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะมาตะวาฎอะอะฮัดุนลิลลาฮิอิลลารอฟะอะฮ์ท่านรอซูลบอกว่าไม่มีบ่าวคนใดที่เขายอมจำนนที่เขานอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกเสียจากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะยกเกียรติยกฐานะให้แก่คนคนนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนั่นก็เพราะว่าการนอบน้อมถ่อมตนนั่นก็เพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนและการนอบน้อมนั้นคือศาสนาพี่น้องนั่นคืออิบาดะห์คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการนอบน้อมและการอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่กระทำเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆในดุนยาแต่ว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนการนอบน้อมนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเหตุนี้บรรดาอุลามะจึงได้จำแนกชนิดของการนอบน้อมและการถ่อมตนเป็นสองประเภทด้วยกันประเภทแรกคือการนอบน้อมที่น่าชื่นชมคือการที่คนคนหนึ่งแสดงความนอบน้อมเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาและเพื่อที่ตัวเขาจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองคือการนอบน้อมการถ่อมตนที่น่าตำหนิคือการที่คนคนหนึ่งยอมที่จะนอบน้อมและอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อหวังผลประโยชน์ในดุนยานี้เช่นคนคนหนึ่งแสดงการนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อหน้าคนที่มีทรัพย์สินเงินทองต่อหน้าคนที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศต่อหน้าคนที่เป็นผู้นำฉะนั้นคนต่างๆเหล่านี้นี่คือการกระทำที่น่าตำหนินี่คือการกระทำที่ศาสนาได้ห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อใดก็ตามที่คนเหล่านั้นเห็นคนที่มีเงินมีทองเห็นคนมีชื่อเสียงเห็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์เขาก็ยอมที่จะลดตัวเองยอมที่จะทำตัวถ่อมตนเพื่อหวังผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับในดุนยานี้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับการนอบน้อมที่แท้จริงนั้นคือเกียรติคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความดีงามคือสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลายกฐานะให้แก่เราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และผู้ใดก็ตามที่นอบน้อมถ่อมตนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่ามนุษย์จะมองว่าคนคนนั้นคือคนที่อ่อนแอคือคนที่ไร้ค่ามองว่าคนคนนั้นคือคนที่ต่ำต้อยก็ตามแต่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้คือคนที่มีเกียรติคือคนที่สูงส่งหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะคนในขณะที่คนที่เย่อหยิ่งจองหองในขณะที่คนที่ยะโสโอหังคนเหล่านั้นคือคนที่มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตทำให้คนอื่นมองว่าตัวเองมีสำคัญและมีดีแต่คนแบบนี้นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือคนที่ต่ำต้อยที่สุดโดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งถึงสภาพของคนที่ยะโสโอหังในดุนยาท่านรอซูลกล่าวไว้บอกว่ายุฮชะรุลมุตะกับบิรูนยะอุมัลกิยามะห์ท่านรอซูลบอกคนที่ยะโสโอหังที่เย่อหยิ่งจองหองในดุนยา เมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะถูกนำมาชุมนุมในทุ่งมะฮชัรอัมซาลัซซัรฟีซุวริริจามเขาจะมาในสภาพของมนุษย์เนี่ย แต่จะมีตัวของเขาเนี่ยตัวของเขาจะมีขนาดเล็กเท่ากับมดตัวเล็กๆยักชาฮุมุซซุลลุมินกุลลิมะกานความต่ำต้อยความอัปยศเนี่ยปิดล้อมไปทุกๆรอบด้านไม่ว่าเขาจะเดินไปตรงไหนก็ตามฟายุซากูนอิลาซิจนินฟีญะฮันนัมยุซัมมาบูลัสและเมื่อนั้นบรรดาคนที่ยะโสที่เย่อหยิ่งจองหองพวกเขาจะถูกต้อนไปลงนรกญะฮันนัมที่มีชื่อว่าบูลัสเป็นที่กุมขังบรรดาคนเหล่านั้นตะอลูฮุมนารุลอันยารยุสกาวนะมินอุซาระติอะฮลินนารตีนะตัลขบานและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษพวกเขาด้วยกับไฟนรกที่สูงปิดล้อมพวกเขาไปทุกๆรอบด้านและพวกเขาจะต้องดื่มน้ำจากน้ำเลือดน้ำหนองของชาวนรกท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับแล้วการนอบน้อมถ่อมตนการอ่อนน้อมถ่อมตนที่แท้จริงคืออะไรคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายไว้ในหะดีษบทหนึ่งเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรารู้ถึงมารยาทที่เลวทรามชนิดหนึ่งนั่นคือการยะโสนั่นคือการเย่อหยิ่งจองหองฉะนั้นสิ่งที่ท่านรอซูลได้อธิบายเอาไว้ในหะดีษบทนั้นสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นคือลักษณะที่แท้จริงของการนอบน้อมและการถ่อมตนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายไว้บอกว่าอัลกิบรุบะตรุลฮักกิวะกัมตุนนาสท่านรอซูลบอกว่าคนที่ยะโสโอหัง การเย่อหยิ่งจองหองคือการที่คนคนหนึ่งไม่ยอมรับกับความจริงไม่ยอมรับความถูกต้องไม่ยอมรับกับทางนำแล้วก็คิดว่าตัวน่ะมีดีและเหนือกว่าคนอื่นและก็ทำการข่มเหงและรังแกผู้คน ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับหะดีษบทนี้ทำให้พวกเราเข้าใจว่าการนอบน้อมที่แท้จริงที่มีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีสองลักษณะด้วยกันประการแรกการนอบน้อมที่ถูกต้องที่ศาสนาส่งเสริมให้ปฏิบัตินั่นคือการนอบน้อมต่อความจริงนั่นคือการยอมรับนั่นคือการน้อมรับความจริงและความถูกต้องโดยการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกระทำเพราะเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์และเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่นอบน้อมต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คนที่เขาไม่ยอมรับกับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ไม่เชื่อและไม่ปฏิบัติตามและยังคงดื้อดึงนั่นคือลักษณะของคนที่ยะโสเย่อหยิ่งจองหองและอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอินนะฮุมกานูอิซากีละละฮุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยัสตักบิรูนอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงพวกเขาเมื่อมีคนกล่าวกับพวกเขาบอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์พวกเขาจะยะโสโอหังพวกเขาจะเย่อหยิ่งจองหองและอัลลอฮ์ตะอาลายังกล่าวว่าอีกว่าอินนัลลซีนยัสตักบิรูนอันอิบาดะตีซยัดคุลูนญะฮันนัมดาคิรีนแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ยะโสเย่อหยิ่งและไม่ยอมอิบาดะห์ต่อข้าข้าจะให้พวกเขาเข้าสู่ไฟนรกในสภาพที่น่าต่ำต้อยโดยเหตุนี้การนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ตะอาลาจึงเป็นสัญลักษณ์ของการที่เรานั้นมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ตะอาลาในการปฏิบัติอิบาดะห์ประการที่สองนั่นคือการอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นคือการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโดยที่เราไม่ไม่ไม่แสดงการเย่อหยิ่งจองหองไม่อวดดีไม่สำคัญตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีดีและไม่ทะนงตนว่าตัวนั้นเหนือกว่าคนอื่นเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้ให้ท่านนบีของพระองค์ไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวักฟิดญะนาฮะกะลิมันอิตตะบะอะกะมินัลมุอ์มินีนมุฮัมมัดเจ้าจงลดตัวของเจ้าจงพูดดีกับเขาจงทำดีกับเขาจงแสดงความรักต่อพวกเขากับใครพี่น้องต่อผู้ที่ปฏิบัติตามเจ้าจากบรรดาผู้ที่ศรัทธาและแต่อัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวว่าอีกว่าฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุมมุฮัมมัดการที่เจ้ามีจิตใจอ่อนโยนเมตตาต่อบรรดาผู้ศรัทธานั้นนั่นเป็นเพราะความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อเจ้าอัลลอฮ์บอกว่าเรากุนตะฟัดดันกอลีดัลกัลบิอัลลอฮ์บอกมุฮัมมัดหากว่าเจ้าเป็นคนที่มีหัวใจหยาบกระด้างหากว่าเจ้าประพฤติ ที่หยาบกระด้างและหยาบช้ากับบรรดาผู้ศรัทธาเหล่านั้นลันฟัดดูมินฮาวลิกพวกเขาจะหนีจะหลีกหนีไปจากเจ้ามุฮัมมัดอัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งบอกว่าฟะฟูอันฮุมมุฮัมมัดเจ้าจงให้อภัยเขาวัสตัฆฟิรละฮุมและจงขออภัยโทษให้แก่บรรดาคนเหล่านั้นวะชาวิรฮุมฟิลอัมและจงปรึกษาหารือกับพวกเขาและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าวะลาตุซออิรคัดดะกะลินนาสมุฮัมมัดเจ้าอย่าได้เดินเชิดหน้าต่อหน้าผู้คน วะลาตัมชีฟิลอารดิมะรฮาและอย่าได้เดินต่อหน้าผู้คนเนี่ยบนหน้าแผ่นดินเนี่ยในสภาพที่เย่อหยิ่งจองหองอินนัลลอฮะลายุฮิบบุกุลมุคตาลินฟะคูรอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงไม่ชอบคนที่หยิ่งจองหองคนที่คุยโวโอ้อวดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า อินนัลลอฮะเอาฮาอิลัยยะอันตะวาฎอูอัลลอฮฺตะอาลาได้มีคำบัญชาลงมาอย่างฉันบอกว่าอันตะวาฎอูให้พวกเจ้าทั้งหลายจงอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันฮัตตาลายัฟครอะฮัดุนอะลาอะฮัดินวะลาไอวะลายับกีอะฮัดุนอะลาอะฮัดจนกระทั่งว่าจะได้ไม่มีใครที่หลงตัวเองและถือว่าตัวเองน่ะมีดีกว่าคนอื่นจะได้ไม่มีการข่มเหงคนอื่นทั้งร่างกายทั้งทรัพย์สินและเกียรติยศและจิตใจฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับในหะดีษบทนี้ทำให้พวกเราเข้าใจว่าการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเราจากการที่เรานั้น หลงตัวเองการที่เรานั้นไม่มีความนอบน้อมและไม่ถ่อมตนต่อพี่น้องของเรานั้นมีสองลักษณะ สองลักษณะสองลักษณะนี้เป็นการกระทำที่ที่เลวทรามเป็นการกระทำที่อันตรายและศาสนาได้ห้ามเอาไว้ประการแรกคือการที่คนคนหนึ่งถือว่าตนเนี่ยมีดี เพราะอะไรพี่น้องเพราะสิ่งที่มีอยู่ในตัวเขา เช่นเขาก็เป็นคนที่มีอำนาจเขาเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นคนที่มาจากเชื้อชาติตระกูลที่ดีหรือมีหน้าที่การงานในสังคมหรือมีความรู้แล้วคิดว่าสิ่งเนี้ยทำให้ตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นก็เลยคิดว่าตัวของเขาเหนือกว่าคนในสังคมและนี่คือการหลงตัวเองนี่คือการแสดงความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีประการที่สองการที่เราคิดว่าตัวของเราเนี่ยมีดีในขณะที่ตัวของเราพี่น้อง ไม่มีคุณสมบัติดีพอที่จะอวดอ้าง ไม่มีคุณสมบัติดีพอที่จะอวดอ้างที่คิดว่าตัวเองมีดี ไม่มีทั้งอำนาจไม่มีทั้งทรัพย์สินไม่ได้มาจากเชื้อสายวงตระกูลที่ดีไม่ได้มีแม้กระทั่งหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งความรู้ก็ไม่มีแต่ก็ยังทำให้ตัวเองลำพองตนคิดว่าตัวเองนี่มีดีและการกระทำเช่นนี้คือการยะโสคือการสำคัญตนว่าตัวเองมีดีและเหนือกว่าผู้อื่นจึงได้ทำให้คนเหล่านี้ละเมิดต่อผู้อื่นละเมิดโดยวาจาละเมิดโดยการกระทำและการปฏิบัติชนิดต่างๆแต่นี่คือการอาธรรมนี่คือซุลมนี่คือการอาธรรมและท่านรอซูลบอกอัลซุลมุซุลุมาตุเยามัลกิยามะการอาธรรมในดุนยาการข่มเหงผู้อื่นในดุนยามันจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้คนคนหนึ่งได้รับกับความมืดมนในวันกิยามะห์ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายทั้งสองการปฏิบัตินี้เป็นสิ่งที่ศาสนาได้ห้ามและได้เตือนพวกเราเอาไว้ฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนต่อบทบัญญัติของพระองค์ต่อแนวทางของนบีของพระองค์ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจ ด้วยกับอีมานและหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจงเป็นคนที่นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและอย่าได้ข่มเหงพวกเขาอย่าได้คิดว่าตัวของเรานั้นมีดีกว่าพวกเขาเพราะเราไม่รู้ว่าใครคือคนที่ดีที่สุดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ใดก็ตามที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพื่อนมนุษย์และมีความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะยกเกียรติให้แก่เขาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์แต่ผู้ใดก็ตามที่ยะโสและโอหังอัลลอฮฺตะอาลาจะลดเกียรติให้เขาได้รับกับความต่ำต้อยทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมมินญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับแต่นี่คือแผนการของชัยฏอนพี่น้องเพราะชัยฏอนมันคือศัตรูของเราและชัยฏอนมันพยายามที่จะให้มนุษย์นั้นปฏิบัติเหมือนกับสิ่งที่มันกระทำ มันเคยยะโส มันเคยเย่อหยิ่งจองหองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันก็พยายามที่จะให้มนุษย์กระทำในสิ่งที่เหมือนกับมันด้วยเหตุนี้ชัยฏอนพยายามที่จะให้มนุษย์อย่างเรานั้นมีการหลงตัวเองเชิดชูตัวเองและคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าคนอื่นโดยการที่ทำให้มนุษย์นั้นข่มเหงคนอื่นและมองว่าคนอื่นนั้นต่ำต้อยกว่าตัวของเขาฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับพี่น้องลองดูสิคนที่ประเสริฐที่สุดในประชาชาตินี้เนี่ยจะเป็นใครพี่น้องจะเป็นใครไม่ได้นอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและรองลงมาคือใครพี่น้องรองลงมาคือบรรดาซอฮาบะห์และท่านรอซูลก็บอกแล้วบอกว่าคอยรุนนาส ท่านรอซูลบอกมนุษย์ที่ดีที่สุดคือใครพี่น้องกอรนีคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคของฉันคือบรรดาซอฮาบะห์แสดงว่าบรรดาซอฮาบะห์คือคนที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดอยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลมากที่สุดมีความรู้ความเข้าใจในศาสนามากที่สุดแต่นั่นไม่ได้ทำให้บรรดาซอฮาบะห์ยะโส เย่อหยิ่งจองหองต่อกันเลยแต่ยิ่งทำให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นมีการนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันดังที่ปรากฏเรื่องราวหลายต่อหลายเรื่องในประวัติศาสตร์พี่น้องท่านอับดุลลอฮ์บินซาลามรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านเป็นหนึ่งในบรรดาบาทหลวงของพวกยิว ท่านเข้ารับอิสลามเพราะว่ารู้ว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือนบีที่แท้จริงและเป็นนบีที่มาจากอัลลอฮ์และเป็นนบีท่านสุดท้ายจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งท่านเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ได้รับการแจ้งข่าวดีว่าเป็นชาวสวรรค์มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องท่านเดินแบกฟืนไว้บนศีรษะของท่านในตลาด มีคนที่ในเมืองเนี่ยเห็นท่านในนครมะดีนะห์ก็กล่าวกับท่านบอกว่ามา ยะฮมิลุกะอะลาฮาซาวะกัดอักนากัลลอฮุอัซซะวะญัลละทำไมท่านจึงต้องมาแบกฟืนด้วยบนศีรษะแบบนี้มันดูไม่ดีเลยอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านมีทรัพย์สินเงินทองมากมายแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายพี่น้องรู้ไหมซอฮาบะห์ท่านนี้ท่านตอบว่าอะไรท่านบอกอารัตตุอันอัดฟะบิฮิลกิบร ฉันต้องการทำแบบนี้เพื่อที่จะขจัดความยะโสและความเย่อหยิ่งให้พ้นไปจากตัวของฉันฟะอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลเพราะว่าฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่าลายัดคุลุลญันนะตะอับดุนฟีกัลบิฮิมิสกาลุซัรเราะตินมินกิบรินท่านรอซูลบอกว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์คนคนหนึ่งที่ในหัวใจของเขามีการเย่อหยิ่งมีการยะโสถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักเท่ากับมดตัวเล็กๆก็ตามคนแบบนี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจะเป็นน้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายใครพี่น้องซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ที่ท่านรอซูลจะเรียกหาเป็นประจำซอฮาบะห์ที่อาศัยอยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านรอซูลจะเรียกหาบรรดาซอฮาบะห์จะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบจะถามซอฮาบะห์ว่าคนนี้เป็นใครมาจากไหนจะเรียกหาอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุและอบูฮุรอยเราะห์คนนี้พี่น้องเป็นซอฮาบะห์ที่รายงานหะดีษจากท่านรอซูลมากที่สุด ห้าพัน กว่าหะดีษแต่พี่น้องรู้ไหมท่านครั้งหนึ่งท่านได้เป็นผู้ปกครองนครมะดีนะห์ในขณะนั้นท่านเดินแบกสัมภาระบนหลังของท่านไม่ได้ใช้ไม่ได้เรียกให้ใครคนใดในนครมะดีนะห์ช่วยท่านแบกเลยในขณะที่ท่านเดินแบกของในนครมะดีนะห์ท่านกล่าวบอกว่าอิฟซะฮูลิอามีริกุมอิฟซะฮูลิอามีริกุมพวกเจ้าจงเปิดทางให้กับผู้นำของพวกเจ้าหน่อยจงเปิดทางให้กับอามีรของพวกเจ้าหน่อยท่านทำเช่นนั้นเพราะอะไรพี่น้องเป็นการแสดงถึงการนอบน้อมเป็นการแสดงถึงการอ่อนน้อมถ่อมตน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเพื่อนมนุษย์ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุใครพี่น้องท่านอุมัรท่านอุมัรเป็นซอฮาบะห์ที่ได้รับการแจ้งข่าวดีว่าจะเป็นชาวสวรรค์ท่านอุมัรเป็นซอฮาบะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งข่าวดีว่าจะตายชะฮีดท่านอุมัรเป็นซอฮาบะห์ที่ครั้งหนึ่งขึ้นไปบนภูเขาอูฮุดในขณะนั้นมีท่านรอซูลมีท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานสี่คนเดียวกันทั้งหมดในขณะนั้นพอท่านรอซูลขึ้นไปยืนบนภูเขาภูเขาอูฮุดสั่นไหวสั่น ท่านรอซูลใช้เท้ากระทืบแล้วก็บอกอุสกุนยาอุฮุดอุฮุดเจ้าจงหยุดนิ่งวะมาอะลัยกะอิลลานบียุนวะซิดดีกุนวะชะฮีดานเพราะผู้ที่ยืนอยู่บนเจ้าไม่ได้มีใครมีก็แต่นบีมีก็แต่อัสซิดดีกและผู้ที่จะตายชะฮีดสองคนและท่านอุมัรคือคนนี้แหละพี่น้องทำไมพี่น้องมีอยู่ครั้งหนึ่งในขณะที่ท่านเป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำเป็นคอลีฟะห์ของบรรดาผู้ศรัทธาอยู่ที่นครมะดีนะห์ท่านเดินออกไปทำธุระส่วนตัวนอกเมืองมะดีนะห์เดินเท้าเปล่าไม่ได้มีใครติดตามไปไม่ได้ขี่ม้าไม่ได้ขี่ลาจนกระทั่งว่าท่านเหน็ดเหนื่อยจากการเดินแล้ว ในขณะนั้นท่านเห็น เด็กรับใช้ของท่านคนหนึ่งกำลังขี่ลาผ่านมาท่านก็เลยได้บอกว่ายากุลามเอฮมินนีฟะกดอายัยตุโอ้เด็กรับใช้ของฉันมานี่หน่อยฉันเหนื่อยนะแบกฉันไปหน่อยได้ไหมพอเด็กรับใช้คนนั้นมาถึงท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงลงจากลาที่เขาขี่มาแล้วก็บอกท่านอุมัรบอกว่าเอริคัมยาอามีรุลมุมินีนท่านอามีรุลมุมินีนขึ้นไปขี่มันเลยท่านอุมัรตอบว่าอะไรพี่น้องท่านอุมัรบอกว่าละเอริคับอันตะวะอานะคัลฟะเจ้าเนี่ยแหละขี่เดี๋ยวฉันจะนั่งซ้อนท้ายเจ้าเองและท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็แสดงถึงความความถ่อมตนในขณะที่เป็นซอฮาบะห์ในขณะที่เป็นคอลีฟะห์ยอมที่จะนั่งหลังท้ายกับเด็กรับใช้ของท่านอาศัยลาตัวนั้นเดินเข้าไปในเมืองในขณะที่คนในเมืองหันมามองคอลีฟะห์ผู้สูงส่งนั่งซ้อนท้ายเด็กรับใช้ของท่านเพราะอะไรพี่น้องเพราะนี่คือความประเสริฐนี่คือความดีงามนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะมีอะไรที่มันดีงามและสวยงามยิ่งกว่าสภาพเหล่านี้อีกพี่น้องไม่มีแล้วทั้งทั้งที่คนเหล่านี้คือใครพี่น้องคือคนที่ประเสริฐที่สุดคือคนที่ดีที่สุดแต่พวกเขาคือคนที่นอบน้อมและอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่ออัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดและยิ่งเราอยากที่จะอัลลอฮฺตะอาลารักเราเราจะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพื่อนมนุษย์เราจะต้องเป็นคนที่นอบน้อมยอมรับต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักเราและอัลลอฮ์ตะอาลาจะเมตตาพวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.